ท้ายแล้วนะคะเราได้รับผลเสียมากกว่าผลตอบแทนที่จะได้รับค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมองชีวิตมองสังคม วันนี้เราจะมาพูดประเด็นหลักสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทุกคนนั่นก็คือคุณภาพชีวิตและปากท้องของทุกคนนะคะ ด้านการพัฒนา ประเด็นปากท้องและคุณภาพชีวิตของประชาชนต้องเน้นทางด้านรายได้ การดูแลสวัสดิการ การเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ทั้งหมดดำเนินการไปอย่าง ยั่งยืนนะคะ ประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ เช่น การลดค่าครองชีพ การสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน การส่งเสริมอาชีพ สักด้านสังคมศาสตร์ การพัฒนาสวัสดิการ การลดความเหลื่อมล้ำ เป็นต้น ด้านการจัดการทรัพยากร การพัฒนายั่งยืน พลังงานสะอาด และสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงทางด้านอาหารและการอยู่อาศัยค่ะ ด้านการเมืองการปกครอง การมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำหนดนโยบายและการตรวจสอบการทำงานของรัฐค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสามท่าน มาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันนะคะ ท่านแรกคุณคำธีรพันธ์มาแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นในมุมมองของชาวบ้าน ท่านที่สองคุณวิจิตรา มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองของมนุษย์เงินเดือน และท่านสุดท้าย คุณกุลปรียา มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองของนักวิชาการ ไปพบกับท่านแรกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคำพีรพันธ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมองชีวิตมองสังคมนะคะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในมุมมองของด้านชาวบ้านกันนะคะคำถามแรกก็คือเงินเดือนและรายได้ขั้นต่ำมีอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านยังไงบ้างคะ
มีค่ะทุกวันนี้นะคะเศรษฐกิจทั้งในเมืองและชนบทต่างก็ได้รับผลกระทบร่วมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำไร่ทำนาหรือทำสวนแล้วก็การรับจ้างทั่วไปค่ะแต่รายได้ที่เราหามานะคะมันไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นในทุกวันค่ะแต่ค่าแรงกลับลดลงค่ะและแต่ละครอบครัวนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะค่ะและยิ่งครอบครัวไหนนะคะที่มีลูกหรือมีหลานต้องเรียนหนังสือค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นไปค่ะทำให้รายได้ที่หามานะคะมันไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
ต่อไปพบกับคุณวิจิตราที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเราในด้านมนุษย์เงินเดือนนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิจิตรายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เราจะมาถกประเด็นปัญหาคุณภาพชีวิตและปากท้องของประชาชนนะคะ เอ่อขอเป็นคำถามแรกก็รายได้ขั้นต่ำมีอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์เงินเดือนยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะคิดว่าเงินเดือนสตาร์ทที่หมื่นห้ายังไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีพในปัจจุบันค่ะ
ถ้าทำงานใกล้บ้านก็อาจจะเพียงพอนะคะแต่ถ้าทำงานไกลบ้าน โอกาสที่จะไม่พอสูงมากค่ะเพราะไหนจะค่ากินค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟและค่าจิปาถะอีก ไหนจะส่งเงินให้ทางบ้านไหนจะหักลบค่าหนี้สินที่มีอยู่เงินแทบจะไม่เหลือให้เก็บเลยค่ะเพราะฉะนั้นทำไมหนึ่งหมื่นห้าคนรุ่นใหม่ถึงบ่นไม่พอใช้กันถ้าเทียบกับสิบยี่สิบปีก่อนก็อาจจะเพียงพอนะคะ
การใช้ชีวิตวัยรุ่นในยุคนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบ ราคาอาหารสมัยก่อนก็อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนยี่สิบสามสิบใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันสตาร์ทที่ห้าสิบ up
อันนี้ค่อนข้าง
ใช่ เช่นผักในตลาดก็เหมือนกันที่แบบแต่ก่อนกำละห้าได้กำใหญ่มากแต่ตอนนี้อะกำละสิบได้กำเล็กนิดเดียว และฉันคิดว่า ค่าครองชีพในปัจจุบันอะมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ค่าแรงกลับเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียว และมันสวนทางกันกับ ค่าดำรงชีพในปัจจุบันค่ะ
ค่ะค่ะมาถึงคำถามต่อไปที่เราจะมาถกประเด็นในมุมมองของชาวบ้านนะคะ สภาวะเศรษฐกิจส่งผลต่อการใช้ชีวิตอย่างไรในปัจจุบันของชาวบ้านบ้างเหรอคะ
เอ่อเรื่องด้านการเกษตรนะคะชาวนามักพบเจอปัญหาเกี่ยวกับราคาข้าวแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาหรือค่าน้ำมันนะคะแต่พอเราลงทุนไปในจำนวนที่เยอะค่ะแต่ว่าผลตอบแทนไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าผลตอบแทนจากรัฐบาลค่อนข้างที่จะต่ำค่ะแล้วก็เอ่อบางครั้งเราถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางค่ะแล้วก็ราคาข้าวไม่คงที่นะคะแล้วก็การทำเกษตรนะคะมันยังต้องเสี่ยงกับภัยธรรมชาติค่ะไม่ว่า เอ่อฝนไม่ตกนะคะหรือว่าน้ำท่วมสุดท้ายแล้วนะคะเราได้รับผลเสียมากกว่าผลตอบแทนที่จะได้รับค่ะ
สำหรับคำถามที่สองนะคะคุณวิจิตราเป็นคนที่มาจากชนบทที่เข้ามาทำงานในเมืองคุณมีความคิดเห็นว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมปัจจุบันเกิดจากอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าการลงทุนส่วนใหญ่ของรัฐบาลจะลงทุนในสังคมเมืองมากกว่ากระจายตัวในชนบทค่ะ ทำให้
เกิดความเหลื่อมล้ำเป็นพิเศษในด้านของสังคมเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะตกไปอยู่ที่คนในเมืองจะรายได้จะไม่กระจายตัว ต่อคนในชนบทค่ะและนั่นทำให้คนในชนบท ย้ายถิ่นฐานมาทำงานในเมืองกันส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ชัดช่วงสงกรานต์ ที่เขาจะ กลับบ้านกันช่วงนี้ใช่แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการศึกษาค่ะก็อย่างเช่นเด็กดอยที่ขาดแคลนคุณครูขาดเทคโนโลยีแล้วก็มีปัญหาเรื่องความยากจน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ในด้านการทำงานในอนาคต และคุณภาพชีวิตต่างจากเด็กในเมืองค่ะ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นของคุณนิติตาของมนุษย์เงินเดือนของเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณบุญปรียาเป็นนักวิชาการที่จะมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้พูดถึงในวันนี้กันนะคะ
ค่ะในมุมมองของทางวิชาการนะคะ ปัญหาที่ทั้งสองท่านกล่าวมาสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยโดยรวมค่ะ รายได้ที่ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ลงทุนลงแรง หรือพนักงานประจำที่มีเงินเดือน แต่กลับไม่สามารถ ใช้จ่ายเพียงพอในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ในมุมมองด้านวิชาการรัฐควรเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างคะ
ภาครัฐควรเข้ามามีในบทบาทเชิงรุกค่ะ เช่นการปรับค่าแรงให้สอดคล้องกับค่าครองชีพ การสร้างสวัสดิการที่มั่นคง เพื่อช่วยลดภาระและเพิ่มความมั่นใจในการดำรงชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มค่ะ ท้ายที่สุดดิฉันมองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจควรควบคู่กับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นในด้านนักวิชาการนะคะท้ายที่สุดนี้ดิฉันขอขอบคุณวิทยากรทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมแบ่งปันประสบการณ์อันมีค่าดิฉันหวังว่าการเสวนาในครั้งนี้จะไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและสังคมไทยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอบพระคุณค่ะ